ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มา ส่องอึ่งนะครับเนาะอึ่งเผาฮ้องหลายๆครับนี่ จะบ่รู้ว่าสิได้บ่ครับเดี๋ยวถ่าติดตามนะครับผม นี่ครับฮ้องหลายขนาดครับผม นี่ครับพอลงมาแล้ว มันเลิกครับมันชันครับนี่ทางชันหลาย ชันหลายก็มีกิ่งไม้หลายครับ ลงมาก็มุดหนีนะครับ เอาบ่ทันเลยครับนี่ มุด อึ่งเผาครับเมื่อกี้ฮ้องเต็มนะครับตอนนี้บ่ฮ้องแล้วครับ ครับ มีหลายเขียดครับฮ้องเต็มนะครับนี่ ทั้งอึ่งอึ่งย่างก็ฮ้องเต็มอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสิมีอีกหม้องหนึ่งครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง หม้องนี้บ่คือแล้วครับเนี่ย นี่ย่างมาเบิ่งนาก่อนครับ อยู่ในงานนาครับ เสียงเขียดอีโม่ฮ้องหลายอยู่ครับนี่ อยู่ในงานนาครับมาเบิ่ง ฝนตกแห้งครับมื้อนี้ก็เลยย่างมาเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ บรรยากาศยามคืน เอาเบิ่งนาก่อนครับเดี๋ยวสิไปเยี่ยง ส่องอึ่ง อีกหม้องหนึ่งครับ หม้องนั้นสิเป็นป่าเลยครับ เสียงเขียดฮ้องครับบรรยากาศยามคืนครับ นี่ครับ ฝนตกมา เสียงเขียดฮ้อง นี่ครับมาฮอดหม้องป่าที่เราสิเยี่ยงแล้วครับนี่เดี๋ยว เสียงฮ้องหลายครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปส่องอึ่งก่อนเด้อครับเพราะว่า เดี๋ยวสิเก็บภาพมาฝากครับผม นี่ครับฟังเสียงเอาเบิ่งครับ ฮ้องหลายขนาดครับ เดี๋ยวถ้าติดตามด้วยครับว่า สิได้หรือบ่ได้ครับ ไปครับไปจับกันครับ นี่ครับตอนจับบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับนี่ครับได้มาแล้วครับประมาณนี้ครับ ได้ประมาณ สิบกว่าตัวนี่แหละครับนี่ ประมาณสิบกว่าตัวครับ นี่ครับอึ่งที่ส่องมาแล้วครับ บ่ได้ถ่ายครับผม กับแม่ไข่ก็มีหลายอยู่ครับ นี่ผมสิเอามาปล่อยครับนี่ มาปล่อยว่าสิเอา เพาะพันธุ์ครับลองเพาะพันธุ์เบิ่งครับ ปล่อยในบ่อซีเมนต์แล้วก็เอา เอาดินใส่ครับนี่ สิลองเพาะพันธุ์เบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใดครับ เห็นเบิ่งใน YouTube เขาเลี้ยงครับนี่ อันนี้ก็ไข่หลังจากได้ สิบสอง ชั่วโมงครับ อันนี้ก็เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ ไข่เริ่มสิเป็นลูกฮวกแล้วครับนี่ ดิ้นดิ้นอยู่ในรังไข่ครับนี่ ผมหาก็เคยเห็นคือกันแหละครับ เพราะว่าเพาะปีแรกครับผม นี่ครับเบิ่ง เขาว่าคันอึ่งไข่แล้ว ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมื้อหนึ่งครับ สิฟักออกมาเป็นโตครับ นี่ครับ พาเบิ่งครับนี่ อันนี้ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วครับนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเช้านะครับว่าสิเป็นจั่งใด นี่ครับผม นี่ครับ หลังจากที่อยู่ในไข่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เพาะออกมา นี่ครับ เป็นตัวฮวกแล้วครับ ฮวกอึ่งเผ้าครับ สามมื้อแรกนี่ครับ เขาว่าบ่ทันได้ให้ บ่ บ่ต้องให้อาหารครับ นี่ครับ เพราะว่าลูกอ๊อดนี่สิกินไข่ ไข่ที่ติดมากับเจ้าของครับนี่ แล้วก็กินไข่ที่ ที่บ่ บ่บอนำครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งก็มีประมาณแปด แปดพันฟองถึงหมื่นฟองครับ อึ่งตัวหนึ่งครับ อันนี้น่าจะไข่ตัวเดียวแล้วครับนี่ บ่ บ่ค่อยหลายปานใดครับ บออกมาแล้ว นี่ครับ น้ำยังมีเศษไข่ รังไข่ที่บอออกมาอยู่ครับข้างล่างขุ่นๆนะครับผม ใส่น้ำก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเซนครับที่ผมใส่เนี่ยนะครับ ลูกอ๊อดก็ว่ายเล่นน้ำดีครับ ลูกฮวก ลูกอ๊อดนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเพาะครั้งแรกนะครับ ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันแหละครับ เบิ่งเปิดเบิ่งใน Facebook ใน ใน YouTube นะครับ วิธีการเลี้ยงอึ่งเผ้า การเพาะพันธุ์ นี่ครับ เห็นฟักออกมาก็มีความสุขครับ นี่ครับ เพิ่งเคยเห็นลูกฮวกอึ่งเผ้า อันนี้อายุได้สองมื้อแล้วครับนี่ สองมื้อ นี่ครับผม เบิ่งใกล้ๆครับ ว่ายไปมาอยู่นี่ครับ บ่อกับบ่อ บ่อซีเมนต์บ่อกลมนะครับ ความกว้างหนึ่งเมตรครับ อันนี้ก็ได้สามมื้อแล้วครับนี่ เอาไข่แดงให้กินนะครับ ไข่แดง ไข่แดงนะครับ ผสมกับน้ำเอาให้กินครับ หลังจากพ้นสามมื้อไปแล้วก็จะเอาหัวอาหารปลาดุกครับ แช่น้ำแล้วก็ปั้น ให้ละเอียดครับ บดให้ละเอียด แล้วเอามาหว่านลงครับ อันนี้ก็ลูกฮวก ฮวกลูกอ๊อดครับนี่ ได้ประมาณ เกือบสามสิบมื้อแล้วครับ เอาปลูกให้กินครับ เอาปลูกมาให้กินครับ นี่ครับ ลูกอึ่งเผา ที่บ่อมาแล้วครับนี่ นี่ครับ ลองเลี้ยงปีแรกครับ ก็ตายหลายอยู่ครับ ตายทั้งเป็น ลูกฮวกอึ่งครับตัวอึ่งที่ ที่บ่อออกมาแล้วที่ มีขาแล้วก็ตายครับ ว่ายังบ่ทันได้รู้สูตรเลี้ยงครับตอนนั้นใส่น้ำหลายครับ ตายหลายครับนี่เหลือรอด ก็บ่หลายปานใดครับนี่ แต่ก็พอเหลืออยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ลูกอึ่งเผาครับ ทดลองเลี้ยงเบิ่งครับนี่ นี่ครับ ทดลองเลี้ยง ถ้าติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นจั่งใดครับ ถ้าเกิดว่า ใหญ่จักหน่อยก็สิลองเอาไปลงไว้อยู่สระอยู่นะครับ ตัวที่บ่ทัน ได้ออกขาก็มีครับนี่กำลังเป็นฮวก ออกขาแล้วครับแต่ว่าหางบ่ทันหลุดครับ นี่ ครับฮวกอึ่งเผ้าครับ ทดลองเลี้ยงครับ ก็ศึกษาเอานะครับ ตายหลายครับ ปีแรก นี่ก็เอาหัวอาหารปลาดุกให้กินครับนี่ ปลาดุกน้อย หลังจากที่เขา อึ่งโต ที่มีขาแล้วก็ สิเอาแมลงครับ นี่ปลวกก็เอาปลวกมาใส่ครับนี่ เป็นอาหารครับ นี่ครับ นี่ครับผม กำลังตัวน้อยนะครับ ครับ สำหรับคลิป เพาะอึ่งเผ้าขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ครับสวัสดีครับผม